สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรี อ่ะ คุณผู้ชมเห็นวิวภูเขาด้านหลังไหม
อ่าโอ้อันนี้เขาเรียกว่าเขาอะไร
อันนี้คือเขาพญาเดินธงนี่แปลงที่จะพามาชมเนี่ย
อ่า
เห็นวิวภูเขาพญาเดินธงแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่
เอา
<laughs> โอ๊ย ไม่เอาแล้ว
แปลงนี้เป็นแปลงนี้เป็นอะไรเนี่ยใส่อะไรบนหัวไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ลมแรง แปะ เอ้ย แปะ ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
อ่า
แปลงที่จะพามาชม แจ้งคุณผู้ชมไปเลยละกัน ละคงราคาอะไร บอกก่อน เดี๋ยวพาค่อยพาไปชมเนาะ ขนาด หกสิบเอ็ด ไร่ครึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบหกล้านห้าแสนบาท ตกเฉลี่ยไร่ละ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่า
ติดถนนนี่เลยนะ ติดถนนลาดยางเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ แล้วถนนเนี่ยเรียบปุ๊บเลยนะ อ่ะ ถนนเส้นนี้ที่กล้องกำลังแพนไปนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยจะไป อ่า เข้าไปในตัวอำเภอพัฒนานิคม อยู่ห่างจากตัวอำเภอพัฒนานิคมประมาณ หก กิโล
อ่า
ไปถึงทางนี้ไอ้เส้นนั้น สามศูนย์หนึ่งเจ็ด ที่มีที่ว่าการอำเภอตัวอำเภอพัฒนานิคมเลยไปนิดนึงจะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ่าไม่ไกลกัน
ไม่ไกลกันอยู่ห่างจากเขื่อนป่าสักประมาณ สิบสาม กิโลนะคะ แล้วก็ไปทางฝั่งนู้นเลี้ยวไปทางฝั่งนู้นจะเข้าไปในตัวจังหวัดลพบุรี
อ่า ไกลไหม
ห่างจากจังตัวจังหวัดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ โล
อ่าห้าสิบโล
ถ้าใช่ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่กรุงเทพปักหมุดที่ดอนเมืองนะคะ ห่างจากดอนเมืองประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล
อ่า
อ่ะ แปลงนี้แจ้งก่อนนะ หน้ากว้างติดถนนเนี่ย สองร้อยยี่สิบ เมตรโดยประมาณเลยเนาะ ค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าคุณผู้ชมถ้าสังเกตบริเวณหน้าที่ยังไม่มีเสาไฟผ่าน
ยังไม่มี
แต่ว่า
มีบ้านคน
ขอบเขตของเราอ่ะมันอยู่ตรงบ้านคนตรงนู้น
อ่า
ซึ่งไฟฟ้าประปามันอยู่ตรงนู้น มันก็คืออยู่ติดที่แหละ แต่แค่มันยังไม่ได้เดินผ่านหน้าที่ คุณผู้ชมถ้าเกิดสร้างจะสร้างเป็นที่พักอาศัยนะคะ สร้างบ้านตรงนู้นอ่ะ ก็คือดึงไฟฟ้าประปาได้เลยปกติ ขอบ้านเลขที่ทำได้เลยเนาะ
อ่า
อ่ะ แปลงที่มาจะพามาชมก็คืออยู่ทางด้านหน้านี้ ก็คือขนาดใหญ่มากเลยนะ หกสิบเอ็ด ไร่ครึ่งเลยเนาะ แปลงนี้ เจาะบ่อบาดาลแล้ว
เจาะแล้วใช่ไหม
เจาะแล้วนี่ไงบ่อบาดาล มีบ่อบาดาลแล้วนะคะ สามารถทำการเกษตรได้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเลย แล้วก็บริเวณรอบๆ อ่า มีคลองน้ำ คลองเป็นคลองระบายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วม อำเภอพัฒนานิคมเนี่ยเขามีระบบการจัดการเป็นที่ดินที่ดินแล้วก็เรื่องของการระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าอย่างรูปทรงเนี่ยจริงๆแปลงนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าโฉนดสามใบ
อ่า
เนาะแต่ทีนี้ทางด้านฝั่งนู้นอ่ะมันจะถูกตัดออกไปเป็นอ่าเป็นคลองน้ำเป็นที่ระบายน้ำก็คือขนาดที่เราแจ้งเนี่ยก็คือตัดออกไปแล้ว นะถ้าเกิดมองภาพมุมสูงอ่ะจะเห็นนะคะแล้วก็แปลง แปลงเนี้ยดินดีนะสามารถทำการเกษตรได้เพื่อนบ้าน
อืม ปลูกอ่ะ อ๋อ
เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกพืชหมุนเวียนกัน
อ่า
ปลูกหลายอย่างปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยอะไรอย่างนี้นะคะซะส่วนใหญ่เนาะ
โซนนี้เขาจะปลูกมันเป็นหลัก
อ่าใช่ แล้วทีนี้ หลายคนถ้าได้ไป หกสิบเอ็ดไร่มันเยอะมากเลยอะ
เยอะมากเยอะ
ถ้าคุณผู้ชมทำไม่ไหวปล่อยให้เขาเช่าไปเลยดูแลไม่ไหวปล่อยให้เขาเช่า
อ่าเช่า จัดล็อก
ใช่แล้วอันเนี้ยเราซื้อแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเพราะในอนาคตนะเขาพญาเดินธงอ่ะเขามี โอกาสที่จะทำเป็นสกายวอล์ก
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยวที่ใหม่ของลพบุรีแต่ทีนี้เราก็ยัง confirm ไม่ได้ว่าจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่มีแนวโน้มเฉยๆมีแนวโน้มมีโอกาสว่าจะทำถ้าสมมุติสกายวอล์กขึ้นเขาพญาเดินธงโอ้โหที่ดินแถวนี้ไม่ต้องพูดถึง
อ่ะมีโครงการมาแล้ว ราคาขึ้นเป็นเท่าตัว
ราคาขึ้นแล้วยิ่งติดถนนแบบนี้แล้วถนนเส้นนี้เนี่ยไม่ใช่แบบถนนที่เส้นเล็กๆหรือว่าเป็นถนนในหลืบในอะไรนะเป็นเส้นหลักที่เขาใช้สัญจรกันนะ
อ่าเป็นเส้นใหญ่ด้วย
ถนนเส้นใหญ่ไปทางนี้ก็เข้าตัวอำเภอไปทางนี้ก็จะไปเจอถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งละแล้วก็จะเข้าไปตัวจังหวัดได้โอ้โหไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ
อ่า อ่า
นี่อันนี้พาคุณผู้ชมมาดูขอบเขตของเรามันก็จะอยู่ตามแนวบ้านเพื่อนบ้านเลยเนาะที่มันเป็นสีหญ้านะคุณผู้ชมก็คือยาวไปจนสุดนู่นเลย
อ่าไอ้ตรง ดินดำๆใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยเป็นแนวนี้ลึกเนี่ยความลึกอะ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรเลยนะ
โห
ลึกมากหน้ากว้างติดถนนประมาณสองร้อยยี่สิบเมตร เนาะนี่ใครได้ไปจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มสามารถต่อยอดทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะย้ำคุณผู้ชมอีกทีนึงนะแปลงนี้อยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะขนาดสิบหกไร่ครึ่งราคาอยู่ที่สิบหกล้านห้าแสนบาทเฉลี่ยก็ไร่ละสองแสนกว่าๆเนาะ
อืม อ่า ถูกนะ
ถือว่าโอเคสามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารนะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
ใช่
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือจะลองเข้ามาชมที่จริงก่อนก็ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ